สวัสดีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถบัสให้เช่านะคะสำหรับพาพนักงานหรือว่าหน่วยงานเนี่ยไปฉีดวัคซีน covid สิบเก้า นี้นะคะ บริษัทของเรานะคะก็ขอนำเสนอเป็นรถบัสพัดลม ห้าสิบ ที่นั่งคันนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ภายในเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคนขับยังมีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คนขับเนี่ยมีการเชี่ยวชาญในเส้นทางที่จะไปนะคะ สามารถไปรับแล้วก็ไปส่งนะคะ นอกจากนี้ยังคุ้นเส้นทางรวมถึงจุดจอดรถต่างๆนะคะ รวมถึงจุดที่พาพนักงานเข้าไปได้นะคะ โดยที่เป็นเส้นทางที่หลีกเลี่ยงเส้นทางที่มันแออัดนั่นเองค่ะ โดยช่วงนี้นะคะ รถของเราก็ถือว่าเป็นรถบัสพัดลมนะคะ ก็เป็นรถที่ขายดีมากๆในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนนะคะ ก็มีการติดต่อเข้ามาเพื่อให้พาพนักงานไปฉีดวัคซีนนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางต่างๆ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อวันเองค่ะ ขอบคุณค่ะ